เลยอืมเป็นไงคะ
อาครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าเราไม่เคยทำงานรูปแบบนี้มาก่อน
อืม
นะครับหนึ่งคือได้ไปเป็น guest สองคือได้ร่วมงานกับเขาเรียกว่าศิลปินระดับชาติ
อืม
นะครับที่ทุกๆคนรู้จักเลยนะครับทั้ง7ท่านเลยก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่กดดันมากๆ
อืม
บอกจริงเอาตรงๆกดดันมากๆถึงแม้ว่าเราจะขึ้นไปร้องเพลงแค่2เพลงแต่ว่า กดดันจริงๆบอกเลยว่ากดดันจริงๆต้องทำการบ้านหลายอย่างมากไม่ว่าจะทางด้านร่างกายทางด้าน ความคิดรวมถึงโชว์
อืม
แล้วก็คนดูอีกเพราะว่าคนดูที่ไปดูที่คอนเสิร์ต Hers เนี่ยต้องบอกตรงว่า มีแฟนคลับเราด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ผมคิดว่าไม่รู้จักเราเลยเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่จะทำให้คนเหล่านี้
อืม
นั่งอยู่กับเก้าอี้เพื่อที่จะดูเรา
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอะนั่งคิดมาเป็นเดือนว่าทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราเพราะฉะนั้นเรื่องเพลงก็คือเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆใช่แล้ว
อืม
แล้วก็คิดว่าผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
เออ
<laughs> ได้ไปดู feedback จากคนรอบตัวแล้วก็รวมถึงหลายๆคนนะครับ
อืม
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณซีด้วยที่ร่วมเหนื่อยมาด้วยกัน
อืมเรียกได้ว่าตกแฟนคลับ พี่ๆเขามาเป็นเข้าด้อมเรา
อา <laughs> ครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ไปที่คอนเสิร์ต Hers แล้วก็รวมถึงคนที่ดูออนไลน์แล้วก็ชื่นชมชื่นชอบโชว์ของเราก็ขอบคุณมากๆครับ
ตั้งใจเลือกเพลงสำหรับเวทีนี้เลย
ใช่ๆๆเรื่องการเลือกเพลงเป็นผมว่าน่าจะเป็นโจทย์หลักของตัวผมกับตัวซีเลยสำหรับโชว์ที่คอนเสิร์ต Hers
แล้วทำไมถึงมาลงที่สองเพลงนั้นคะ
เพราะว่าผมไปดู list เขาเรียกว่าตรง run through อะครับ list ว่าใครจะโชว์ก่อนโชว์หลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ จำได้ว่าร้องเพลงที่30กับ31แล้วก็ก่อนหน้าเป็นเพลงที่29เนี่ยเป็นเพลงที่เป็นเพลงของพี่คริสติน่า อากีล่าซึ่งเป็นเมดเล่ของเขาแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างสนุก แล้วหลังจากนั้นหลังจากเป็นเพลงที่32เนี่ยเป็นพวกออเคสตราใช่ไหมครับออเคสตราใช่เป็นวงออเคสตรามาเล่น ซึ่ง mood ข้างบนกับข้างล่างอะมันต่างกันมากเลย เพราะฉะนั้นเอ้ย แล้วเราจะทำยังไง เพราะว่าตอนของเรามันเป็นแค่ gap แค่2เพลงที่มันเล็กมากๆ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเพลงแรกที่เลือกเนี่ยควรจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างสนุก เพื่อที่จะเราจะได้ไม่ไปดึง mood ของพี่คริสติน่า อากีล่าที่เขาปูมาซะสนุกเลย เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่พี่เขาโชว์เนี่ยเพลงสุดท้ายที่พี่เขาโชว์เขาให้แฟนคลับพี่แฟนคลับเขาลุกขึ้นยืนมาเต้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมไม่อยากเห็นแฟนคลับที่เขาอุตส่าห์ลุกขึ้นมาแล้วเขามาหง่อมกับเพลงช้าอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องเลือกเพลงที่สนุกหน่อยแล้วก็ เพลงสนุกแล้วก็ต้องเป็นเพลงที่ทุกๆคนที่อยู่ในนั้นฟังแล้วติดหูแล้วสามารถร้องได้และบางคนสามารถโยกไปได้ด้วยซึ่งแล้วก็ต้องเป็นเพลงที่ผมกับซีเนี่ยรู้จัก แล้วก็ร้องต้องร้องเข้าปากเพราะว่าด้วยความที่ ตอนที่ได้รับโจทย์นี้มาเนี่ยตอนนั้นจำได้ว่าเราสองคนอยู่ที่โรมพี่ถาพูดว่าจะส่งพวกเราสองคนเนี่ยไปออกเวทีนี้ใช่แล้วก็เปิดดูตารางงานแล้วดูแบบเฮ้ยเวลาซ้อมเราอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็ต้องเอาเขาเรียกว่าเพลงที่เราคุ้นเคยคุ้นชินครับแล้วก็เลยตกมาที่เพลงหยุดของพี่บุรินทร์ Groove Riders ใช่แล้วก็ส่วนเพลงที่2เนี่ยก็ เป็นเพลงที่เพลงที่2เป็นเพลงที่ยากกว่าเพลงที่1ที่ผมเลือกมาซึ่งเป็นเพลงที่ต้องดึง tone down ลงเพื่อที่จะเอาไปเข้า ออเคสตราของทั้ง7คนที่จะทั้ง7ศิลปินเพื่อที่จะจบโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องอันนี้ต้องไปปรึกษาครูกิตที่เป็นครูสอนร้องเพลงพวกผมก็ครูกิตก็เลยแนะนำมาว่าเป็นเพลงกระทันหันก็คือน่าจะโอเคก็เลยมาจบที่เพลงนี้
เรียกได้ว่า feedback ก็ดีมากๆเลยทีเดียว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดถึงเรื่องเพลงแล้วล่าสุดเพิ่งประกาศ fan fest ที่มาเก๊า
เอาเหรอเขาประกาศกันแล้วเหรอ
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
ครับ
รู้ตัวยัง
ครับ ทราบแล้วครับว่าตัวเองต้องมีงานที่มาเก๊าครับ
เออ
ครับ
อันนี้จะเลือกเพลงยังไงแล้วทีนี้
อันนี้ ยังไม่เห็นว่า เขาเรียกว่ารูปแบบของโชว์มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นยังไม่โฟกัสตอนนั้นตอนนี้ที่ต้องโฟกัสเลยคือ fan meet ที่ไทเปแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็ที่ต้องอาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นมาหน่อยก็คือที่ต้องไปลาตินอเมริกา
อ่า
LA เม็กซิโกบราซิล
อ่า
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยน่าจะต้องใช้งานร่างกายเยอะเพราะว่าเราอาจจะต้องเดินทางบ่อยซึ่งลาตินอเมริกาเนี่ยคิดไว้แล้วว่าเราน่าจะอยู่บนเครื่องบินประมาณ 5-6 วัน
อ่า
ใช่แล้วกลับมาก็จะเป็นงาน fan day เลย ซึ่งคิดว่าช่วงนั้นใช่ครับช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องฝืนร่างกายตัวเองเยอะแล้วก็อาจจะต้องซ้อมในที่ที่เราอาจจะไม่ควรซ้อม
บนเครื่องบินบนเครื่องบิน
น่าอันนั้นเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมเลือกไว้ <laughs> ใช่แล้วเพราะว่านั่งจากอเมริกามาไทยตกเวลาประมาณเกือบ2วันอะไรอย่างเงี้ยครับไปกลับแล้วกลับมาอีกกว่าจะ jet lag กว่าจะปรับเวลาได้โอ้โหก็เกือบจะ fan day แล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ <laughs> ถ้าก็แฟนคลับอาจจะเห็นผมกับซีหลับบนเวทีก็เป็นไปได้พอถึงที่
เออ ก็อาจจะ
fan day
เออ เออแสดงว่าแต่ละเวทีมันมีการเลือกเพลงแตกต่างกันแน่นอน
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ครับ ผมกับซีพยายามที่จะโชว์ให้มันแตกต่างหรือว่าไปออกอีเวนต์ก็ตามพยายามเลือกเพลงให้มันหลากหลายเพื่อที่จะให้แฟนคลับที่มาดูเราอยู่เรื่อยๆเนี่ยไม่เบื่อไปซะก่อนใช่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาจะกินข้าวกะเพราทุกวันมันก็จะเบื่อเนาะ
โอ้ อะถ้าอย่างนี้ fan day ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
Fan Day ก็ขายบัตรวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่คู่ผมนะครับ ก็มีมิวเลิฟวินนี่สตางค์แล้วก็น้องหมูน้องเปรมด้วยนะครับ ก็ขอฝากGMMTV Fan Day in Bangkok 2024 ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ผมกับซีเนี่ยคิดโชว์ไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในหัวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าต้องคิดให้เสร็จก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นตอนที่ปรึกษากับทีมงาน เพราะว่าทีมงานยัง มีภารกิจต้องทำอย่างอื่นก่อนครับ แต่ว่าพวกผมมาคิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้พอถึงใกล้ๆอ่ะมันจะได้ไม่ฉุกละหุกเกินไป เพราะว่าพอเราเวลาซ้อมเราอาจจะไม่ได้เหมือนกับคู่อื่นแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเราต้องอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
ได้ดูของรุ่นเก่าๆไหม
อ๋อได้ดูครับได้ดูครับ ที่จริงก็เป็นที่จริงเรียกว่าเป็นงานที่ scaleที่พวกผมกับซีเนี่ยไม่เคยจัดสเกลนี้ในประเทศไทยมาก่อน เพราะว่าแต่คุ้นเคยที่จริงคุ้นเคยกับสเกลนี้มากที่สุดนะ เพราะว่าตอนที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเป็นสเกลประมาณนี้คือใช่เป็น hall ที่ใหญ่แล้วก็ อาจจะไม่ได้ร้องเพลงมากเท่าคอนเสิร์ตแล้วก็มีเล่นเกมมี part พูดคุยกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเป็น คือถือเป็นความโชคดีแล้วกันที่เป็น part ที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกับการทำงานแบบนี้ ใช่แต่ว่าสิ่งที่ยากเลยก็คือการโชว์ก็คือเราคือไหนๆมันก็เป็น in Bangkok แล้วเป็นที่ว่าเรียกว่าเป็นบ้านเกิดเราอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามทำโชว์ให้มันแตกต่าง แล้วก็ทำให้แฟนคลับทุกๆคนที่มาเจอเราที่ Fan Day เนี่ย ได้รับความทรงจำดีๆกลับไป เพราะว่าถือว่าน่าจะเป็นงาน เขาเรียกว่างาน meeting
อืม
คู่
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ถ้าไม่นับมาเก๊า
อ่า
นะครับเพราะว่ามาเก๊าเป็นรวมๆ
อ่า
นะครับ อันนี้น่าจะเป็นงาน meeting fan meeting คู่ครั้งสุดท้ายของปีนี้
อ๋อของปีนี้
ใช่
ของปีนี้ออกมาช้านิดนึงนะเออออกมาช้านิดนึงตกใจ
<laughs> ของปีนี้ของปีนี้ ของปีนี้ครับของปีนี้ครับ
เออใช่มีไหม
ฮะ
ต้องมีละ
ฉีกเสื้อหุ่น <laughs>
เอออันนี้ก็ได้
ฮะ <laughs>
ได้ไหมได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหม
ถ้าสายเอวอาจจะอยู่ใน part เกมเป็นไปได้ เป็นไปได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะกดบัตรแล้วเราต้อง
อะไรนะครับ
spoil ละ
เมื่อวานได้ spoil กับแฟนคลับแล้วไม่รู้ไม่ทราบว่าพวกพี่รู้หรือเปล่า
บอกอย่าช้า อย่าช้า
เปิดวอลแล้ว
เปิดวอลแล้ว
ผม spoil ไปแล้วว่า มีโชว์โชว์หนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นโชว์ที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาก่อนหน้า Fan Day ตั้งแต่ เป็นเหตุการณ์เดียวนะ นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราปีนี้จนถึงก่อนถึง Fan Day ก็ให้ทุกคนไปเดาเองว่าจะเป็นโชว์อะไร นั่นเอง
อ่ะอย่างนี้เซอร์ไพรส์อะไร
ครับ
เซอร์ไพรส์
นั่นแหละโชว์นั้นน่ะเซอร์ไพรส์สุดแล้ว
เซอร์ไพรส์กว่าก็คือ
โชว์นั้นเซอร์ไพรส์สุดแล้วเซอร์ไพรส์กว่าก็คือถ้ามีแฟนคลับเดาออกผมจะเซอร์ไพรส์มาก <laughs> ผมจะเซอร์ไพรส์มาก
ถ้าอย่างนั้นขอคาถากดบัตรละกัน
อะไรนะครับ
ขอคาถากดบัตร
คาถากดบัตรครับ ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ โอมเพียงครับโอมเพียง <laughs> ครับขอบคุณครับ